แซ่บหลาย กุ้งตัวใหญ่พี่น้อง แนวสิบอก เมนูนี่ลูกสาวขอค่ะ ลูกสาวอยู่เมืองไทย ลาวเบิ่งลาวอยากกิน ลาวอยากเห็นแม่กินกุ้ง กุ้งสดๆจ้ะ จัดให้เด้อลูกสาว ไม่ล่ะ นี่พี่น้อง ราดลงไปค่ะ ปลาร้านัวๆเลยค่ะนี่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เฮ็ดคือน้ำจิ้มมันซีฟู้ดนั่นล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าเฮาใส่ปลาแดกเนาะค่ะเนาะ แต่สาวเดือนพิเศษค่ะ ใส่บักเขือ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องจ้า สวัสดีสุผู้สุคนจ้า สาวเดือนชาแนล พี่น้องจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า เอาความแซ่บความนัวมาฝากมาเสิร์ฟให้ทุกคนได้แซ่บนำกันคือเก่าจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> มื้อนี้สาวเดือนได้อิหยังกินมาเบิ่งค่ะพี่ สาวเดือนเฮ็ดกุ้งเนาะค่ะเนาะ กุ้งสดแล้วก็ปลาหมึกลวกเนาะค่ะเนาะ ราดน้ำจิ้ม จิ้มซีฟู้ดใส่ปลาร้าจ้ะพี่น้อง อันนี้พี่น้องราดลงไปค่ะ ปลาร้านัวๆเลยค่ะนี่ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง เฮ็ดคือน้ำจิ้มมันซีฟู้ดน่ะจ้ะพี่น้องจ้ะ แต่ว่าเฮาใส่ปลาแดกเนาะค่ะเนาะ แต่สาวเดือนพิเศษค่ะ ใส่บักเขือเทศนะ สาวเดือนตั้งไว้นี่ค่ะ เพื่อสาวเดือนอยากซดไปจั่งซั้นเนาะพี่น้อง <laughs> เอาละจ้าพี่น้องจ้า ก่อนสิลงมือกินคือเก่าจ้า สาวเดือนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวเดือนเนาะค่ะเนาะ สาวเดือนขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้าเด้อ ทุกคอมเมนต์เด้อจ้าเด้อ สาวเดือนตอบช้าแน่จ้ะ ยากกับคนน้อยเปิดเทอมแล้วพี่น้องจ้า จึงได้มาแซ่บมานัวนะคะ <laughs> มาค่ะ เว้าหลาย น้ำลายแตกสวดๆคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย พี่ ปลาหมึกกระดองตัวใหญ่ๆค่ะพี่น้องจ้า กระดองตัวใหญ่ๆ สาวเดือนอัน ลวกพออันสะดุ้งไฟเนาะค่ะเนาะ สะดุ้งน้ำค่ะ มาค่ะมา อุ้ย ลืมแนะนำผักค่ะพี่น้อง มีผักขาคือเก่าค่ะพี่น้อง มีผักอีเลิศเนาะค่ะ ผักบุ้ง ผักชีลาว แล้วก็ผักชีหอม ผักหอมเปรย์ค่ะพี่น้อง มาค่ะ ขาดแต่มะระขมๆ เมืองนอกหายากเด้อพี่น้องเด้อ ของอยู่ของกิน มาค่ะ กรอบอร่อย คือสิเคียง มื้อนี้แต่งหน้างามบ่จ้า <laughs> ย้านทุกคนตกใจเนาะพี่น้องเนาะ โดนๆ สิตื่นมาแต่งหน้างามๆ มาค่ะ งามแต่ส่ำนี้แหละพี่น้อง คนผู้ฮ้ายขี้ฮ้าย ผักขามันเหม็นแซ่บ เอาผัก น้ำก็เหี่ยแล้ว เอาน้ำ น้ำหก แซ่บอยู่จ้ะ น้ำ ซดเอา เข้าปากบ่ลง โดนกินก็แซ่บพี่น้อง อุ้ย แซ่บค่ะ กุ้งประมาณ 10 กว่าตัวค่ะพี่น้อง ปลาหมึกประมาณห้าตัว ห้าตัวไง น้ำจิ้มแบบ หมดผักขาใส่แล้ว ก็มันเปิด กระเด็น กระเด็นกระดอน หัวพักตรงนี้ สาวเดือนบ่ได้พาไปกินข้างนอก อากาศเย็นไหมอ่ะ เย็นดีจ้ะ นั่งโดนมาเลย แซ่บหลาย กุ้งตัวใหญ่ๆ พี่น้อง แนวสิบอก น้ำจิ้มแซ่บๆค่ะพี่น้อง เมนูนี่ลูกสาวขอค่ะ ลูกสาวอยู่เมืองไทย ลาวเบิ่งลาวอยากกิน <laughs> ลาวอยากเห็นแม่กินกุ้ง กุ้งสดๆจ้ะ จัดให้เด้อลูกสาว <laughs> ไม่ล่ะ แซ่บหลาย ขาแม่นๆ หมดแล้ว กดน้ำก่อน ก็อยาก ยายสำลักนะพี่น้อง ตายคักๆเลยสำลัก ปลาหมึกก็หวานด้วยพี่น้อง ตลาดขายสดๆ เห็นเด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อ ซื้อขี้มูกพี่น้อง อาจจะบ่สุภาพเนาะ เป็นภูมิแพ้ค่ะ แล้วเดี๋ยวว่าเฮ็ดยำแหนมกับผัดกะเพราพี่น้อง ต้องจัดจ้ะ ยำแหนมยำข้าวเนาะค่ะเนาะ หนวดใหญ่ๆครับ ได้มาคราวนี้ตัวใหญ่ค่ะ มันกับแกล้มมาจ้ะเนาะ แซ่บคัก กับแกล้ม ปลาหมึกอย่าไปลวกโดนพี่น้อง หดแล้วก็หยาบค่ะ เฮาหยาบหยวกเพราะว่ามันหุบโตเขานิดนึง เฮาก็เอาขึ้นโลด แซ่บเลยจ้ะ ถูกใจ ไปกินโดนแล้ว ซดน้ำมันเนาะค่ะเนาะ เอาเลยค่ะ แซ่บดีจ้ะ ซดแฮงบ่ได้เนาะ มันสำลัก <laughs> บ่แล้วพี่น้อง เอาล่ะพี่น้องจ้า แซ่บเกลี้ยงจานเลยจ้ะ แซ่บหลาย โดนๆ จะได้กินจ้ะจั่งซี้จ้ะ ซีฟู้ดเนาะค่ะเนาะ ราดน้ำจิ้มปลาร้า สูตรสาวเดือนเฮ็ดเองค่ะพี่น้องจ้า อยู่เมืองนอกเมืองนาเฮ็ดกินเองค่ะ หาซื้อบ่ได้คือบ้านเฮาค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อพี่น้องจ้า มักคลิปนี้ของสาวเดือนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จั่งบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อจ้า ไปกินน้ำก่อนจ้า เผ็ดหลาย สวัสดีจ้า